บ่ค่อยๆเด้
มันเป็นห้อยเสียมเป็นกลางเลยไหมมัน
อ๋อ
มันปีผ้าหญ้าอยู่ไหม นั่นนอบอกไงนึงปาดโอ้ยเอาจะบาดกันนะเอ้ย ให้คอยเบิ้งให้บ่
ไม่ค่อยได้เบาด้วย
โอ้ยใส่มันมันปีผ้าหญ้าอยู่ไหม
อ๋อ
โอ้ยไปไป
โอ้ยบ่ายมาเลยอยากนอนโหลดโอ้ยเออ ยากเด้อโอ้ยมันคือแดดเถอะวะมันสิบ่ดำบ่ละบาดนี้โอ้ยเออ โอ้ย นอนห่มนี่เนาะ โอ้ย ห่มนี่ โอ้ยห่มนี่กระแดดอีกบาดนี้ โอ้ย นอน หานอนใส่ห่มใหม่ก่อนนะ เอ้าเออ คือคืออะไรตัวนี้คือคืออยู่ <laughs> นอนนี่แหละเออเออนอนนี่แหละโอ้ยลมเย็นเว้ยโอ้ย โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยฮ้อนฮ้อนก็ฮ้อน โอ้ยนอนนี่แหละ โอ้ยห่มเย็นแท้ว่าห่มก่อไผ่นี่ โอ้ยนอนนี่ก็แล้วดอกว่า เอาจักรับหนึ่งก็พอโอ้ย โอ้ยนอนจักบาท เออลมพัดดีเว้ยเย็นดีท่ะวะ
โอ้หาหน่อไม้กินแรงกันนะ โอ้หน่อยนี่มันใหญ่แล้วโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้ โอ้ โอ้ จักบาทกันนะ โอ้ โอ้ย โอ้ โอ้เอาหน่อนี่ละ โอ้ย ไปหาอีกกอหนึ่งก่อน โอ้ นี่เด้นี่ดอหนึ่งนี่นอหนึ่ง โอ้ยเบิ่ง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  อ้าโถ อุ้ย เอายากเลยนี่ โอ้ยนี่นอหนึ่ง นี่นี่นี่นอหนึ่งอือ โอ้ยมันแต่ได้น้อยอยู่เว้ย มันบ่ใหญ่ปานใดเว้ย นี่นี่นี่ ว้าว เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ โอ้ นี่ก็น้อยเว้ย โอ้ย นี่ก็น้อยเว้ย เฮ้ย คือทรงน้อยแท้วะ อืม เอ้า นี่นี่ดินี่ก็น้อยเว้ย นี่ก็น้อยน้อยโอ้ย เอ้ย อืมปาดเห็นแล้ว อืมเล็งจากบาทกันนะนั่นเดี๋ยวนอนนั่น เอ้ย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอาจากบาทกันนะนี่อืมนั่นนอบักใหญ่นึงปาดโอ้ยเอาจากบาทกันนะเฮ้ยปาดนอบักใหญ่นึงเอ้ยปาดนอบักใหญ่นึงโอ้เล็งเล็งเล็งเฮ้ยเอ้ย อ่าอิหยังแล้ว
โอ้ย
เจะเป็นหยัง
เจ้าเอ็ดหยังเดี๋ยวนี้เนาะ
อิหยังอะ
เจ้าเอ็ดหยังเหรอนี่
ข่อยซับเนาะข่อยซับเนาะ
น้อยหยัง
เอาข่อยหาหนอข่อยซับข่อยเห็นหนอบักไงนึงแหม
โอ้ยมันบ่แม่นหน่อไม้มันหน่อข่อย
อ้าว เจ้ามานอนตายยังอยู่นี่ โอ้ย
มันต้องถามเจ้าว่าเจ้ามาสับหน่อข่อยเฮ็ดหยังข่อยนอนของข่อยก่อนข่อยนอนของข่อยซื่อๆ
โอ้ยไผสิรู้เนาะมันก็ใกล้กันเนาะหนอไม้กับหนอเจ้านี่ โอ้ย
ตาบ่มันบ่นี่
โอ้ย เจ้าเจ้านอนเบิ่งกันน่ะนอนงาเบิ่งกันน่ะข่อยสิเบิ่งให้โอ้ยเป็นจังไดล่ะ เจ็บบ่ ให้ข่อยเบิ่งให้บ่
ไม่ข่อยได้บ่
โอ้ยใส่
หลายว่าแล้วบ่ให้ข่อยเด้
โอ้ย มันตีผ้าหญ้ามันมันตีเครื่องนึงแหม โอ้ย
บ่ให้ข่อยเด้
มันเป็นห้อยเสียมเป็นกลางเลยไหม
โอ้ยเสียเป็นก
เออ
พาข่อยไปหาหมอ
ไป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 หาหมอ โอ้ยไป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 หาหมอโอ้ย มันตีผ้าหญ้าอยู่ไหม โอ้ยไปไปไป
โอ้ย